ทำให้สวมไม่ได้
อันนี้ทำทำไปส่งไหนครับเนี่ย
ไอ้ วัดใหม่บางค้า
แม่ว่าหน้าอะไรไม่รู้
ห้าสิบห้า
กี่แรงอ่ะ
ฮะ
กี่แรง
สามร้อย สามร้อยสี่สิบ แล้วมันมีถ้าเพิ่มกล่องได้สามร้อย
ใช้ฐาน
สามร้อยหกสามร้อยแปด นะ ตัวตัวยกไอ้ยก ท่อ เพราะเวลายกไม่ต้องยก แต่หน้าสิบสองไอ้หน้าสิบห้ายกใหม่หลังหก
ต่อที่นี่เลย
อ๋อท่อที่นี่อ่ะ
เฮ้ย
มันมันเป็นเป็นท่อขับอยู่แล้วเนี่ย
เฮ้ยแต่ท่อไอ้ปะไอ้หน้าสิบไม่ใช่ท่อที่
หน้าแปด
อ๋อมันไอ้ไอ้โอ้ยมันไอ้นี่มันต้องดูไอ้นี่ด้วยเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยว่ามันหางเท่าไหร่งั้นทำไม่ถูกหรอก
นี่นะ
อ๋อ
ไอ้เฟรมเนี่ย
เฮ้ยนี่มันหมุนได้เว้ยทีเนี้ย
หมุนได้เลยว่าเวลางั้นมันเลี้ยวมันหมุนไม่ได้มันก็หนัก
เหรอ
เออ มันจะหมุนได้ก็เวลาเลี้ยวก็จะขึ้นง่าย
แล้วไอ้ปลาไอ้ปลาเขามาเอาเมื่อไหร่
พรุ่งนี้เย็น
พรุ่งนี้เย็นนะ ซื้อมาใส่ไม่ได้แม่ให้หาทำใจที่ไหน
ไปได้นะขาย
น่าโมโหเลยนะเพราะว่าเสียตังค์
ไป ไปได้นะการขายใหญ่ ดูนี่ยังเอา
อ๋อ
ไม่ได้หรอก
ไอ้ที่ทหารมันทำหา
อันนี้อันนี้ก็นี่แหละมันก็มาแก้ฝั่งที่จันทร์นะ
เหรอ
ฝาท่อตกเป็นแกท่อตก
เออเดี๋ยวพรุ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำให้
เด็กนี่มันนะ
พรุ่งนี้เย็นนะ
ครับครับ
ขัดได้
อ่ะ
ขัด
อ่าเดี๋ยวรัดไปให้
เอาต้องขัดใช่เอาหรือตัดไอ้
รับปาก
รัดปากไปเลยอ่ะเดี๋ยวผมรัดได้เลย
เหรอ
เออ
เศษหมดเลยเหรอโอ้โห
แล้วรัดไว้ไว้เอา
Wow.
ผมเอาเอาเอง
เออให้เด็กมันใส่
อืม
มันจะลูกนี่แต่ก่อนทำได้มันแจ๋วได้เครื่องแล้ว
สองสี่สองสี่ศูนย์ โอ้โหแล้วมันเออ
นี่ศูนย์เลย
ซื้อเก็บ
ตัว
ยี่สิบสาม
จะจะต่อให้เขาอีกตัวมันหน้า
เหรอ
ร้าน
ยังไม่ขายเลยเนี่ย
ร้าน ร้านจะสันติวันนั้นพวกเขาเอามาให้
ไอ้นี่ซื้อไอ้ เออ ไม่ได้ซื้อจากเชียงกงหรอกเชียงกงมันหายาก
ไอ้ตัวเลี่ยมๆมัน หามันมีที่ทำเจ๋ง
เออเนี่ยเนี่ย
ไม่เคยเห็นใคร
ไม่งั้นถ้ามันหมุนไม่ได้เวลาติดมัน ฟัดไปหมด
เหรอ
ต้องให้มันหมุนได้ให้มันได้
เหรอ
วิ่งได้
เหรอ
ยิงเลย
ยิงปุ๊บแล้วหมุนเลยหมุน
ปี๊ดเลย
ปึ๊ดเลยท่อแม่งหมุนตามเลย
เหรอ
หมุนเพราะไอ้ฐานมันหมุนได้
ไอ้ถาดมันหมุนได้
อ๋อ
ก่อนลอกเหลี่ยมมาใส่แม่งไม่แม่งไม่ไปอ่ะ
เออ เนี่ยต้นแบบพัฒนาแถว
ต้องพัฒนา
อืม
มีเยอะต่อไปจะทำบินได้
แม่เฮ้ยหลังคามันสวยเดี๋ยวดูคนขับเนี่ยไม่เคยเห็น
มีไฟมีนี่
นี่บอกคู่เขาเปล่า
มีกระจกมองข้างนะ เอาป่ะตัวไม่ถึงล้านหรอก
บอกกุ้งเหรอ
บอกกุ้งนี่เขาต่อไอ้เขาเอาหน้าสิบเก้าอีกตัวนะเจ้าของเนี่ย
เดี๋ยวต่ออีกตัว
กุ้งอะไรวะนี่
ตัวนี้ยังไม่ออกเลยสั่งหน้าสิบเก้าอีกตัว
ช่างหนูป่ะ
ฮะ
บอลสนูป่ะ
นี่ไม่ใช่ของของพี่เล็กเนี่ย นี่เนี่ยเสร็จแต่เนี่ยแกต่อหน้าสิบเก้าอีกเจอีกตัวเนี่ยสั่งหน้าสิบเก้าอีกตัว
แถวนั้นมันเลี้ยงขาวได้
แกบ้า
กระลอก
หน้าสิบห้าแกต่อไปสามตัวแล้วตัวนี้ตัวที่สามแล้ว
อยู่ข้างวัดสมานน่ะล่ะ
ไม่หรอกครับ
วัดใหม่บางค้าเลย
วัดใหม่บางคานี่เอง
วัดใหม่บางค้า
โรงเรียนบ้านไทรทอง
อืม
ตามมาเยอะ
มันได้เป็นขาว
สามล้อนะ
เดี๋ยว ล้อมันขอบเท่าไหร่วะ
ชุดล้อเนี่ยละสองหมื่น ล้อสิบหก
อันนี้น่าจะใส่
เข้าหกล้อ
สามล้อมา แกใส่ต่อเฟเตอร์มา แต่แกไม่ได้ใส่แล้วมั้งแกใส่หน้าหน้าหน้าเก้า
ไม่เคยเห็นที่ไหนทำใหม่ใหม่เก่ง
ถ้าใช้บ้านเราก็ต้องไปทำทาง
ไม่ผมไปดูดน้ำที่บ่ออีกที
อย่างนี้มีออกไปกี่ตัวแล้วเนี่ยใหญ่อย่างเงี้ย
ฮะ
เหรอ
ของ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 เจ้าเนี่ยสามตัว ตัวนี้ตัวที่สามเดี๋ยวแค่รอดแล้วแกเอาตัวตัวของแกมาฝั่งหน้าเก้าแล้ว แกกล่าวว่าดูดทีเดียวครึ่งชั่วโมงแห้ง แต่แกบอกว่ามันไม่กินน้ำมันเวลาเติมน้ำอ่ะหน้าสองสองตัวเองไม่กินเยอะ หน้าห้าเร่งเร่งประมาณแค่ เครื่องถูกนะเครื่องตัวไม่ถึงสองแสนหรอก แสนละบาทเอง แพงมันไม่มีใครใช้
เป็นคนมันเร็วหมด
เหรอ
แต่ค่าจ้างเดินไปสองหมื่นห้า
อืม
มันใช้ไฟกล่อง
ไม่ใช่ไฟอย่างนี้นะไฟเครื่องนะ
เออมันใช้มันมีกล่องคุมอ่ะเขาบอกว่ามันเวลามันหนักมันมีแรงสปริงขึ้นอีก
ก็เหมือนรถอะเขามันเร็วอะ
ให้ไปใช้ฟรีๆเขายังไม่เอา
เฮ้ยพี่ดูกระดูกงูตรงนี้มี
อืมเอามา
เนี่ยแม่งดูในคลองลอยวันนั้นไปลองอ่ะ
ยุบเลยมั้ง
พูดเดียน้ำยุบไปเลย
แถวบ้านเราไปดูในกองพวกกระดาษเนี่ย
แล้วไปลองคลองลอยตัวที่แล้วอ่ะพูดเดียวในน้ำเข้าทันอ่ะ
ดูทำแบบไปดีไงที่เปิดปิดแบบรถไอ้รถ โบราณ นั่นแหละเจ้าของนี่ก็มาสั่ง ไม่มีไม่สามารถต่อ